ไม่ได้ห่ออะไรมาด้วยมั้งเนี่ย ก็เอาไปใช้แล้วก็ บอกว่ามันเสียใช่ไหมคืน
ใช่คือ ลูกค้าทำเรื่องคืนเงินมาแต่ไม่ทักมาบอกเราว่าสินค้าใช้งานไม่ได้หรือเสีย
อืม
รับของวันที่ 21แล้วคืนของมาวันที่23
คือไม่ได้มี เจตนาแบบคือ ทักมาจะเปลี่ยนหรืออะไรอย่างงี้ไม่มี
ขาไปเราแพ็คอย่างดี พร้อมสาย
สาย
AC แต่ขากลับ ไม่ห่อให้เราสาย AC ก็ไม่มีมาให้
เดี๋ยวเขาไม่เข้าใจอีกสาย AC คือสายอะไร
สายไฟ
เนี่ยสาย AC ก็คือสายเนี่ย เนี่ย
ขาไปเรา มีหลักฐานการแพ็คนะว่าเราแพ็คสายแบบเนี้ยส่งไปให้
เนี่ยสายเส้นเนี้ย แล้วจะคือกดคืนสินค้ามาแล้วไม่คืนสาย AC มาเนี่ยนะ
คืนสินค้ามาไม่ครบ
อ่ะแล้วลองดูก่อนว่าสินค้าเสียป่ะ บอกใช้แล้วสินค้าไม่ได้ อุ้ยไฟดูด ไฟเขียวติดนะ ดูไฟ ออก เนี่ย 12.3 ปกติ ไม่ได้เสียก็คือ ลูกค้าถ้าของมันเสียแล้วคือลูกค้าต้องการใช้ของลูกค้าก็จะต้องทักมาถามทางร้านว่ามันมีประกันไหม คือมันเสียคือเปลี่ยนตัวใหม่แต่อันนี้คือสอดเจตนาว่า ไม่อยากได้ของแล้วเพราะว่าส่งของคืนมา
เอาไปใช้แล้วแล้วก็
เอาไปใช้
มันไม่ดีหรือว่า
แล้วลูกค้าบอกว่าของมันเสีย จะคืนของก็คืนของมา แล้ว คืนมาเนี่ยสาย AC ก็ไม่คืนมาสายเนี่ย
ส่งอุปกรณ์กลับมาไม่ครบอ่ะ
แล้วก็แพ็คของมาอย่างเงี้ยของก็ช้ำเนี่ยพวกสติกเกอร์พวกเนี้ยเป็นรอยหมด
อืม
แล้วก็ แจ้งมาว่าของมันเสียแต่เนี่ยของมันไม่ได้เสียนะไฟมันออก 12.3 ตามสเปคโรงงานที่เขากำหนดมาเนี่ย ไม่ได้เสียไฟก็ติดอยู่
เรามีหลักฐานตอนแพ็คส่งเป็นในกล้องนะว่าเราส่งของไปยังไง
มันมีแล้วมันไอ้นี่ด้วยเนี่ยรูปภาพมันก็มีสายมันเขียนอยู่ว่าแถมสาย
ใช่ในรูปภาพก็มี
AC ฟรีอ่ะ
โอเค
ก็มันต้องจะคืนของอะไรมันก็ต้องส่งกลับมาให้ครบแล้วก็ ถ้าจะคืนของคือของมันก็ต้องเสียจริงๆแต่เนี่ยคือของมันไม่ได้เสียด้วย
ห่อมาให้ดี
แล้วก็แพ็คกลับมาไม่ดีคือยังไงอะเจตนายังไงจะคืนของคือไม่เข้าใจ
โอเค